ลูกหมูน้อย ลูกหมูน้อย หมูป่าน้อย แล่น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  พู้น ทางนี้ดิ แม่มัน แม่มัน นอนครับ พักผ่อน หมูน้อย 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 แล่นแล้ว แล่น แล่น กิด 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 <laughs> เข้าใกล้มันบ่ทันได้ครับ มันแล่นเร็ว แม่มันหวงนำ นี่ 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 สองตัว พู้น แม่มันยืนจ้องเลย อ่า อันนี้คือพ่อพันธุ์มันครับ <laughs>